วิชัยเปิดบอลมาลูกนี้วิศวัตรับไว้ได้ เปิดบอลขึ้นมา ไอ้วัด
โอ้เมียคุณนี่วะ เดี๋ยวนะ ฮัลโหล จ้า ว่าไงนะ ฮะ อ๋อ40,000นะ เออ จะไปทำอะไร โอเคไม่เป็นได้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 โอเคนะโอเค อะไรอะ แม่งเมื่อกี้ก็ขอมา20,000แล้วจะเอาอีก40,000ชีวิตกู
กิตภูมิ ดอกบอลเอาไปใจซาโน่ ซาโน่ทิ้งบอลมาโมซาซาโน่อีกครั้งหนึ่งซาโน่ลูกนี้จะไปได้ไหมไปไม่ติดภูชิตโมซาจะไปบอล
ฮะ
อันนี้ต้องลงไปลงลูกนี้แต่หลังเปิดบอลขึ้นมาลูกนี้ให้กับพระพงศ์
อ๋อ เอาละฮัลโหล ฮะ60,000ใช่เหรอตัวนี้เลยเหรอ เออเออโอเคโอเคโอเคได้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  อะไรเมื่อกี้ก็โคมา60,000แล้วตัวนี้ก็จะเอาอีก40,000อะไรอะ ชีวิตมีเมียแม่งลำบากวะกูบอกมึงแล้ว เว้ยเนย เอาละ เท่าไร ฮะ200,000เออเอาไป400,000ก็ได้ เออโอเคป่ะ เว้ยเนยแม่ง400,000เลยอะมึงลองคิดดูสิเมื่อกี้ก็20,000ไม่ถึงเช้ามา20,000เมื่อกี้ก็โคมา40,000ตัวนี้ก็60,000แล้วโอ้อะไรอะ
เมียมึงอ่ะใช้ตังค์เก่งเนาะ
ไม่แข่งชิบหายเลยอันนี้ไม่ใช่เงินไทยนะยูโรเลยเว้ย
เงินยูโรโอ้โห
ยูโรเลยมึงลองคิดดูสิ
โอ้แล้วเขาเอาตังค์ไปทำอะไรวะ
กูไม่รู้ไม่เคยให้มัน อะไรอะ เว้ย